ผลงานวิจัยเรื่อง การวิเคราะห์สิทธิและเสรีภาพทางการเมืองตามแนวพระพุทธศาสนา โดย ดอกเตอร์พระครูสังฆรักษ์วิจิตร ธีรจิตโต พร้อมคณะ ความเป็นมาและความสำคัญ การเมืองในทัศนะพระพุทธศาสนาเถรวาทไม่ได้พูดถึงการเมืองโดยตรง แต่ได้กล่าวถึงหลักการปกครองโดยไม่ระบุว่าการปกครองแบบใดดีแบบใดเสีย ไม่ว่าจะเป็นแบบประชาธิปไตย แบบสังคมนิยม ให้ยึดหลักการที่เป็นธรรม มุ่งการปกครองแบบธรรมาภิบาล ปรากฏในอธิปไตยสูตรว่าด้วยอธิปไตยคือความเป็นใหญ่ มีสามประการ หนึ่ง อัตตาธิปไตย ความมีตนเป็นใหญ่ เป็นการถือเอาตน ศักดิ์ศรีเกียรติภูมิตลอดจน ผลประโยชน์ตนเป็นใหญ่ กระทำการด้วยปรารภตนและสิ่งที่เนื่องด้วยตนเป็นประมาณ สอง โลกาธิปไตย ความมีโลกเป็นใหญ่ เป็นความนิยมของชาวโลกเป็นใหญ่ หวั่นไหวไปตามเสียงสรรเสริญและนินทา ไม่มีหลักการที่แน่นอน กระทำการโดยปรารภจะเอาใจคนหมู่มาก หาความนิยมหรือหวั่นกลัวเสียงกล่าวเป็นประมาณ สาม ธรรมาธิปไตย ความมีธรรมเป็นใหญ่ เป็นการถือหลักความจริง ความถูกต้อง ความดีงามของเหตุผลที่เป็นใหญ่ กระทำการด้วยปรารภสิ่งที่ได้ศึกษาตรวจสอบข้อเท็จจริง และความคิดเห็นที่ได้รับฟังอย่างกว้างขวางแจ้งชัดเรื่องของสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญเมื่อนำหลักการทางพระพุทธศาสนา ที่ยึดทางสายกลางในการปฏิบัติต่อตนเองและสังคม ซึ่งเป็นหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ จึงเห็นว่าอรรถประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการศึกษาเรื่องการวิเคราะห์สิทธิและเสรีภาพทางการเมืองตามแนวพระพุทธศาสนานั้น จะเป็นการสร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่ที่เป็นประโยชน์และเป็นแนวทางออกหรือทางเลือกให้กับสังคมในทุกระดับ ให้เข้าใจในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพตามแนวพระพุทธศาสนาได้อย่างลึกซึ้ง ดังนั้นคณะผู้วิจัยจึงสนใจที่จะ ศึกษาวิเคราะห์เรื่องสิทธิ และเสรีภาพทางการเมืองตามแนวพระพุทธศาสนา วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองที่ปรากฏในปฏิญญาสากล สอง เพื่อศึกษาสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองตามแนวพระพุทธศาสนา สาม เพื่อวิเคราะห์หลักการและวิธีการส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองตามแนวพระพุทธศาสนา รูปแบบการวิจัย การดำเนินการวิจัยในครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงคุณภาพ ทำการวิเคราะห์ข้อมูลจากการศึกษาเอกสาร โดย หนึ่ง การวิเคราะห์เชิงพรรณนา สอง การตีความหมาย และ สาม การสังเคราะห์วิเคราะห์สิทธิและเสรีภาพทางการเมืองตามแนวพระพุทธศาสนา มุ่งศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลที่ปรากฏในปฏิญญาสากล อนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง รัฐธรรมนูญของไทย คัมภีร์พระไตรปิฎก อรรถกถา และวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์เชิงลึก โดยใช้การวิเคราะห์เนื้อหา ประกอบบริบทสิทธิและเสรีภาพทางการเมือง เพื่อให้ได้หลักการและวิธีการส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพทางการเมือง ตามแนวพระพุทธศาสนาที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในสังคมไทย ผลการวิจัย สิทธิและเสรีภาพทางการเมืองที่ปรากฏในปฏิญญาสากลและส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับปริญญาสากลนั้น มนุษย์ย่อมเสมอกันในกฎหมาย มีสิทธิและเสรีภาพ และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน ชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกัน และมีสิทธิเสรีภาพทางการเมืองทั้งระดับบุคคลและระดับสังคม รัฐมีหน้าที่ในการให้สิทธิพลเมืองคุ้มครอง และปกป้องประโยชน์ของประชาชนหรือชุมชนเสมอภาคกัน ในการเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการบ้านเมืองในทางกฎหมาย สิทธิและเสรีภาพทางการเมืองตามแนวพระพุทธศาสนา ประกอบด้วยศีลธรรมเป็นความประพฤติที่ดีที่ชอบ สันติภาพเป็นความสงบสุข และความเสมอภาคเป็นการมีความเท่าเทียมกันในสังคม หลักการและวิธีการส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองที่เหมาะสมในการนำมาประยุกต์ใช้ในสังคมไทย ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจพื้นฐานของบุคคลนั้น ตามหลักกามลสูตร เป็นหลักการในการตัดสินใจทางพระพุทธศาสนา และแสดงออกเป็นพฤติกรรมที่เรียกว่ากรรมสาม คือด้านกายกรรม ด้านวจีกรรม และด้านมโนกรรม โดยต้องมีหลักการอันเป็นหัวใจสำคัญเพื่อเข้าถึงจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าหลักการสามอันประกอบด้วย หนึ่ง การไม่ทำบาปทั้งปวง จากกายกรรมเป็นสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองด้านพฤติกรรมในระดับบุคคล เรียกว่าพฤติกรรมทางการเมือง และในระดับสังคมเรียกว่าวัฒนธรรมทางการเมือง เรียกว่าสิทธิและเสรีภาพในการกระทำ สอง การทำกุศลให้ถึงพร้อม จากวจีกรรมเป็นสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองด้านการสื่อสาร ในระดับบุคคล เรียกว่าการสื่อสารทางการเมือง และในระดับสังคมเรียกว่าการสื่อสารจากสื่อชน สาม การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วจากมโนกรรมเป็นสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองด้านความรู้ ในระดับบุคคลเรียกว่าอุดมการณ์ทางการเมือง และในระดับสังคมเรียกว่านโยบายสาธารณะ ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นกฎหมายรับรองสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองที่เป็นการกระทำตามหน้าที่ต่อตนเองและผู้อื่น ความรู้ใหม่ หลักการและวิธีการส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองตามแนวพระพุทธศาสนานำไปสู่สิทธิและเสรีภาพทางการเมืองที่เหมาะสมในการนำมาประยุกต์ใช้ในสังคมไทย พฤติกรรมที่บุคคลต้องกระทำในชีวิตประจำวันขึ้นอยู่กับความเชื่อพื้นฐานของบุคคลนั้น ซึ่งในเรื่องสิทธิเสรีภาพทางการเมือง บุคคลย่อมมีความเชื่อและการกระทำที่แตกต่างกันไป หลักการและวิธีการส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองตามแนวพระพุทธศาสนา มีหลักกามลสูตร เป็นหลักการให้ใช้ในการตัดสินใจ สิบ ประการ การตัดสินใจเชื่อจะแสดงออกมาทางการกระทำในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่ากรรมสามอัน ดังนั้นเมื่อกล่าวถึงสิทธิและเสรีภาพทางการเมือง กรรมสามจึงประกอบไปด้วย กายกรรมเป็นสิทธิและเสรีภาพแสดงออกทางกายเรียกว่าพฤติกรรมในระดับบุคคล เรียกว่าพฤติกรรมทางการเมือง และในระดับสังคมเรียกว่าวัฒนธรรมทางการเมือง สอง วจีกรรมเป็นสิทธิและเสรีภาพทางการแสดงออกด้วยวาจาเรียกว่าการสื่อสารในระดับบุคคล ยังเรียกว่าการสื่อสารทางการเมือง และในระดับสังคมเรียกว่าการสื่อสารจากสื่อมวลชน และ สาม มโนกรรมเป็นสิทธิและเสรีภาพแสดงออกทางใจ เรียกว่าความรู้ในระดับบุคคล และยังเรียกว่าอุดมการณ์ทางการเมือง ในส่วนระดับสังคมเรียกว่านโยบายสาธารณะ องค์ความรู้ใหม่นั้นปรากฏดังแผ่นภาพแสดงหลักการและวิธีการส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองตามแนวพระพุทธศาสนาดังนี้